สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคน กลับมาพบกับครูอูอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในวันนี้คุณครูจะมาอธิบายต่อจากครั้งที่แล้วนะคะ ในเรื่องของโจทย์ปัญหาการบวก ในตอนที่ 2 แสดงวิธีทำเมื่อครั้งที่แล้วเด็กๆได้เรียนรู้กันในเรื่องของการเขียนประโยคสัญลักษณ์และหาคำตอบนะคะ ในวันนี้คุณครูจะพาเด็กๆไปแสดงวิธีทำกันนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ให้เด็กๆเตรียมแบบฝึกหัดวิชาคณิตศาสตร์เล่มที่ 1 และเปิดไปที่หน้า 111 นะคะ คุณครูจะอธิบายตัวอย่างให้เด็กๆฟัง เด็กๆมาช่วยคุณครูคิดหาคำตอบไปพร้อมๆกันเลยนะคะ จงแสดงวิธีทำข้อที่ 1 ฉันมีเงินฝากในธนาคาร 824 บาท พี่มีเงินฝากมากกว่าฉัน 95 บาท พี่มีเงินฝากในธนาคารเท่าไหร่ จากโจทย์นะคะต้องการทราบว่าพี่มีเงินฝากในธนาคารเท่าไหร่นะคะ ดังนั้นประโยคสัญลักษณ์ข้อนี้จะได้เท่ากับ 824 บวก 95 ค่ะ มาแสดงวิธีทำนะคะในบรรทัดแรก ฉันมีเงินฝากในธนาคาร 824 บาท บรรทัดที่ 2 นะคะ พี่มีเงินฝากมากกว่าฉัน 95 บาท นำทั้งสองบรรทัดมาบวกกันนะคะ บรรทัดที่ 3 ค่ะ พี่มีเงินฝากในธนาคาร กี่บาทนะคะ เด็กๆมาช่วยกันคิดหาคำตอบไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ขั้นแรกนะคะ บวกจากหลักหน่วยก่อนนะคะ4บวก5ค่ะ 5แล้วนับไปอีก4ค่ะ 5 แล้ว 6 7 8 9 หลักหน่วยได้ 9 นะคะ ต่อไปไปบวกหลัก 10 ค่ะ2บวก9ค่ะ 9 แล้วนับไปอีก 2 9 แล้ว 10 11 ได้ 11 นะคะ ใส่ 1 ทด 1 ที่หลักร้อยค่ะ ต่อไปบวกหลักร้อยนะคะ8บวก1ค่ะ8บวก1ได้เท่ากับ 9 นะคะคำตอบข้อนี้คือ พี่มีเงินฝากในธนาคาร 919 บาทค่ะ ต่อไปนะคะเด็กๆไปดูตัวอย่างข้อที่ 2 ค่ะ เชือกเส้นแรกยาว 245 เมตร และสั้นกว่าเชือกเส้นที่ 2 54 เมตร เชือกเส้นที่ 2 ยาวกี่เมตร จากโจทย์นะคะต้องการทราบความยาวของเชือกเส้นที่ 2 นะคะ ว่ายาวกี่เมตร ดังนั้นประโยคสัญลักษณ์ข้อนี้ก็คือ 245 บวก 54 ได้เท่าไหร่นะคะ วิธีทำบรรทัดแรกนะคะ เชือกเส้นแรกยาว 245 เมตร บรรทัดที่ 2 ค่ะ และสั้นกว่าเชือกเส้นที่ 2 54 เมตร นำทั้งสองบรรทัดนะคะมาบวกกันนะคะ บรรทัดที่ 3 ค่ะ เชือกเส้นที่ 2 ยาวเท่าไหร่นะคะ เด็กๆมาช่วยกันคิดหาคำตอบนะคะ ขั้นแรกค่ะบวกหลักหน่วยก่อนนะคะ5บวก4ค่ะ5บวก4ได้เท่าไหร่คะเด็กๆได้9นะคะ ต่อไปบวกหลัก10ค่ะ4บวก5ก็ได้เท่ากับ9เหมือนเดิมนะคะ ต่อไปค่ะบวกหลักร้อยค่ะ2ไม่มีตัวบวกนะคะ ดึงลงมาได้เท่ากับ299ค่ะคำตอบข้อนี้คือเชือกเส้นที่2ยาว299เมตรค่ะ เมื่อเด็กๆได้ดูตัวอย่างทั้งสองตัวอย่างจบลงไปแล้วนะคะ คราวนี้ให้เด็กๆมาทำแบบฝึกหัดวิชาคณิตศาสตร์เล่มที่1ในหน้า111มาส่งคุณครูนะคะ เมื่อเด็กๆทำเสร็จแล้วนะคะ อย่าลืมส่งงานเข้ามาในอัลบั้มวิชาคณิตศาสตร์ด้วยนะคะ คุณครูรอเด็กๆอยู่นะคะ อย่าลืมทบทวนบทเรียนอย่างสม่ำเสมอนะคะ แล้วกลับมาพบกับครูอูได้ใหม่ในครั้งต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ หลังจากชมวิดีโอเสร็จแล้ว เด็กๆอย่าลืมฝึกทบทวนบทเรียนกันนะคะ แล้วพบกันใหม่กับบทเรียนต่อไปนะคะเด็กๆ สวัสดีค่ะ